สวัสดีครับ ก็วันนี้เราจะมาดูร้านหนังสือกันเนาะว่า เดี๋ยวนี้ทุกวันนี้มีหนังสืออะไรที่น่าสนใจในร้านหนังสือบ้างนะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน นายอินทร์นะครับ ที่ยูเนียนมอลล์นะครับ ตามมาดูกันเลยครับ โอเคครับ เจอแล้วครับเล่มแรกเล่มนี้ หัวข้อสะดุดตามากนะครับ ก็ หนังสือเงินเรื่องใหญ่ที่โรงเรียนไม่เคยสอนนะครับ ก็ โอเค น่าสนใจนะครับ ก็เพราะว่าวิชาการเงินเนี่ยจริงๆคิดว่าจริงๆควรจะมีสอนในโรงเรียนนะครับ แต่ว่า ก็เข้าใจว่าหลักสูตรทุกวันนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นระดับมหาวิทยาลัยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเล่มต่อไปกันเลย อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ คนสำเร็จมักจะเก่งเรื่องฟังนะครับ เป็นการฝึกทักษะการฟังนะครับ เพื่อที่จะทำให้เราทำงานหรือว่าสร้างความสัมพันธ์กับ คนอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือคนสำคัญกับเพื่อนฝูงหรือครอบครัวนะครับ มาดูเล่มต่อไปกัน เล่มนี้นะครับ
ข้อสี่
ดร.นิเวศนะครับ คนนี้ก็เป็นไอดอลของผมนะครับ แล้วก็ไอดอลของนักลงทุนหลายคนนะครับ ก็ถือว่าเป็น VI Investor รุ่นบุกเบิกของประเทศไทยนะครับ
เฉพาะเซเลนลูกชายของผู้นำ
ชื่อหนังสือนะครับ
ชาติ
สูตรเซียน VI รุ่นใหม่ ถูกที่ถูกเวลาถูกตัวนะครับ
และสติ
ก็เหมาะสำหรับ
เป็นอย่างไร
นักลงทุนนะครับ
โอสิสามารถหาดูได้ที่ร้าน
ก็มาหาซื้อกันได้นะครับ ที่ร้านนายอินทร์นะครับ โอเค เล่มนี้ คมเขี้ยว Startup
เป็นอย่างไรเมื่อชีวิตเธอต้องเปลี่ยนไขกับ
ถ่ายทอดโดยคุณคมสันแซ่ลีนะครับ ก็ถือว่าเป็น แรงบันดาลใจสำหรับซีรีส์เรื่องดังนะครับ เรื่อง Mad Unicorn หรือสงครามส่งด่วนนะครับ คนนี้ถ้าเป็นตัวละครในซีรีส์ก็จะเป็น คุณสันติใช่ไหมนะครับ แต่ว่าตัวจริงที่เขาเป็นเจ้าของเรื่องราว ของ Startup ก็จะเป็นคุณคมสันลีนะครับ
ต้องใช้ไหวพริบ
โอเค
จะรับมือกับสงครามภายนอก
น่าสนใจมากเลยนะครับ ก็จบการรีวิวเท่านี้นะครับ ก็ มีหนังสือน่าสนใจเยอะเลยนะครับ ก็สำหรับคนรุ่นใหม่ก็แนะนำให้เรา พยายามเข้าร้านหนังสือมาที่จะหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ ก็ ถ้า ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ